สนับสนุนข่าวโดยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777 ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเกษตรกรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้เวลาว่างหลังเลิกงาน หรือว่างเว้นจากการเกษตรทำการเลี้ยงจิ้งหรีดควบคู่ไปกับการทำไร่ทำนา เพื่อสร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว ก่อนที่จะพบว่าเลี้ยงจิ้งหรีดนั้น กลับสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง เฉลี่ยเดือนละ 13,000 ถึง 14,000 บาท จากอาชีพเสริม จึงกลายเป็นอาชีพหลักเลยทีเดียว จึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 44 หมู่ 12 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของนางจักรทอง สิริพัฒน์ อายุ 57 ปี เกษตรกรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ต่อเติมโรงเรือนสำหรับเลี้ยงจิ้งหรีดไว้ด้านข้างบริเวณบ้าน โดยที่นางจักรทอง สิริพัฒน์หรือว่าป้าจักรทอง ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเดิมทีตนเองนั้น มีอาชีพในการทำการเกษตรทำไร่ทำนา เมื่อว่างเว้นจากงานเกษตร หรือมีเวลาว่างจึงคิดหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ก่อนไปเห็นอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีด จึงเกิดความสนใจติดต่อขอซื้อพันธุ์จิ้งหรีด มาทดลองเลี้ยง เริ่มแรกเพียงหนึ่งลัง ในรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้างประมาณเมตร 20 เซน ยาวประมาณ2เมตร 40 เซน จากนั้นหมั่นศึกษาเรียนรู้ และเริ่มขยายพันธุ์จิ้งหรีดเอง จนปัจจุบันมีรังเลี้ยงในโรงเรือนมากกว่า 8 ลัง สามารถเลี้ยงจิ้งหรีดส่งขายสร้างรายได้เสริมอย่างงดงาม เฉลี่ยเดือนละ 13,000 ถึง 14,000 บาท จนกระทั่งเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา ตนตัดสินใจหยุดทำไร่ทำนา เนื่องจากมีรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงแล้ว และอีกอย่างตนก็มีอายุมากขึ้น ไม่สามารถทำไร่ทำนาได้เช่นเดิม ป้าจักรทองบอกว่าสำหรับวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดนั้นไม่ยุ่งยากคือโรงเรือนที่ใช้เลี้ยงต้องป้องกันแสงแดดฝน และศัตรูของจิ้งหรีดเช่นจิ้งจกตุ๊กแกและนก ควรมีอากาศถ่ายเทที่สะดวก ซึ่งในแต่ละวันจะต้องให้อาหารและน้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยให้อาหารหลักคือหัวอาหารจิ้งหรีดและให้อาหารเสริมเช่น ฟักทอง ใบหม่อน หรือพืชผักที่หาได้ในท้องถิ่น และเมื่อเลี้ยงจิ้งหรีดอายุได้ประมาณ 40-45 วัน ก็จะสามารถจับขายได้ ในราคาส่งกิโลกรัมละ 100 บาท กับราคาขายปลีกกิโลกรัมละ 120 บาท เฉลี่ยรายได้เดือนละ 13,000 ถึง 14,000 บาท ซึ่งปัจจุบันพบว่าท้องตลาดนั้นยังมีความต้องการสูงทำให้จิ้งหรีดที่เลี้ยงไว้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค นอกจากนี้ป้าจักรทองโชว์เมนูเด็ดนั่นก็คือจิ้งหรีดทอดกรอบใส่ใบเตยโดยใช้เตาถ่าน ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือด จากนั้นนำจิ้งหรีดและใบเตย ลงทอดในน้ำมันที่เดือดกำลังพอเหมาะ รอจนจิ้งหรีดเหลืองกรอบและมีกลิ่นหอม จึงตักใส่ภาชนะนำไปใส่เครื่องปรุง พร้อมเสิร์ฟให้รับประทานเป็นอาหารว่าง ซึ่งนอกจากจะมีรสชาติที่หอมกรอบอร่อยแล้วนั้น ยังนับว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง และปลอดสารพิษในธรรมชาติอีกด้วย